สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากในแวดวงพุทธศาสนาบ้านเรา เป็นเรื่องที่หลายคน ผมว่าคงเคยผ่านหูผ่านตามมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับพระสงฆ์สองรูป คือพระคึกฤทธิ์ โสตฺถิผโลแห่งวัดนาป่าพง กับแนวคิดพุทธวจนะที่ท่านเป็นหัวเรือใหญ่เลย แล้วก็มีอีกท่านคือพระอาจารย์ต้น หรือพระทวีวัฒน์จารุวัณโณที่ มักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกันอยู่บ่อยๆนะครับ ข้อมูลที่เราจะมา คุยแค่แก่เก่ากันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ มีทั้งบทวิเคราะห์เปรียบเทียบที่น่าสนใจมากๆ มีบทความจากเว็บข่าวต่างๆ แล้วก็เว็บบอร์ดที่โอ้โห เข้าไปถกเถียงกันเยอะมาก มีคลิปสนทนาธรรมด้วย แล้วก็มีงานวิชาการที่ให้ภาพรวมเรื่องพระไตรปิฎกกับคัมภีร์อรรถกถาด้วย เรียกว่าข้อมูลค่อนข้างรอบด้านพอสมควรเลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะชวนกันมาทำความเข้าใจครับ ว่าแนวคิดเหล่านี้มีที่มาที่ไปยังไง จุดยืนของแต่ละท่านจริง ๆ อยู่ตรงไหน มีอะไรที่ดูคล้าย ๆ กันบ้าง แล้วอะไรหลักที่ทำให้เกิดความเห็นต่าง หรือความขัดแย้งขึ้นมา และที่สำคัญเลยคือ มันส่งผลกระทบยังไงกับคนที่กำลังสนใจศึกษาธรรมะอยู่ เอาละครับ ประเด็นนี้ดูมีหลายปมซับซ้อนน่าดูเลย เรามาลองค่อยๆ คลี่ดูกันทีละปมดีกว่าครับ เริ่มกันที่พระคึกฤทธิ์ก่อนเลยดีไหมครับ ท่านเป็นใครมาจากไหนกันแน่ครับ
ค่ะสำหรับพระคึกฤทธิ์นะคะ เท่าที่ทราบข้อมูลท่านมีชื่อเดิมว่าคึกฤทธิ์โชติวิกุล ประวัติท่านก็น่าสนใจนะคะ คือเคยเป็นนายทหารมาก่อน จบจากโรงเรียนนายร้อยกปรรุ่น 33 ยศสุดท้ายก่อนจะลาออกมาบวชก็คือพันตรีค่ะ ท่านอุปสมบทเมื่อปีพศ 2544 แล้วหลังจากนั้นอีกปีเดียวคือปี 2545 ก็ได้ก่อตั้งวัดนาป่าพงขึ้นที่ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ
ครับ แล้วจุดเด่นของท่านที่ทุกคนพูดถึงมาก ๆ เลย คือแนวคิดพุทธวจนะ คำนี้จริง ๆ แล้วหมายถึงอะไรครับพอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับ
พุทธเจ้าโดยตรงเท่านั้น ดังนั้นการศึกษาของท่านก็จะมุ่งไปที่ตัวพระไตรปิฎกเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นพระสูตรหรือสุตตันตปิฎก แล้วก็จะ ไม่นำคัมภีร์ที่ใช้อธิบายขยายความในยุคหลังๆ อย่างอรรถกถา ฎีกา หรือแม้แต่ความเห็นส่วนตัวของครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่เราเรียกว่าอัตโนมตินะคะ เข้ามาปะปน เหตุผลหลักๆ ก็คือ ท่านเชื่อว่าต้องการรักษาความบริสุทธิ์ดั้งเดิมของคำสอนเอาไว้ให้มากที่สุดค่ะ
ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ คือกลับไปหาต้นตอ เอาเฉพาะคำพระพุทธเจ้าจริง ๆ แต่ เอ๊ะทำไมถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาได้ล่ะครับ มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเลย อะไรคือจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่างมากๆครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญหรืออาจจะเรียกว่าเป็นจุดที่ สร้างแรงกระเพื่อมมากที่สุดนะคะ ก็คือการประกาศจุดยืนที่ไม่รับรองคัมภีร์อรรถกถาค่ะ ซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ในวงการศึกษาพระพุทธศาสนาเถรวาทบ้านเราเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ ประเด็นเรื่องอรรถกถานี่เองที่จุดประเด็นร้อนขึ้นมา เข้าใจแล้วครับ และทำไมทางวัดนาป่าพงถึงต้องปฏิเสธคัมภีร์อรรถกถาด้วยล่ะครับ ทั้งๆที่ก็ใช้ศึกษากันมานานไม่ใช่หรอครับ
ใช่ค่ะ คือทางวัดนาป่าพงท่านให้เหตุผลว่าคัมภีร์ที่แต่งขึ้นในยุคหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าพระอภิธรรมปิฎก ซึ่งเป็นปิฎกที่ 3 ในพระไตรปิฎกที่ว่าด้วยพวกปรมัตถธรรม จิตเจตสิก รูปนิพพานอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็คัมภีร์อรรถกถา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ใช้อธิบายพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่ง ท่านมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังแต่งขึ้น ไม่ใช่คำที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยตรง และบางครั้งเนี่ยก็มีเนื้อหาที่ดูเหมือนว่าจะขัดแย้งกับข้อความในพระสูตร ซึ่งเป็นคำสอนในรูปบทสนทนาหรือการเล่าเรื่องที่ท่านถือว่าเป็นพุทธวจนะแท้ๆนะคะ เพราะฉะนั้นการมีอยู่ของคัมภีร์เหล่านี้ก็เลยถูกมองว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้คำสอนดั้งเดิมหรือพระสัทธรรม เกิดความคลาดเคลื่อน หรือเสื่อมไปตามกาลเวลาได้ค่ะ
อ๋อครับ แล้วท่านมีการอ้างอิงหลักฐานอะไรมาสนับสนุนแนวคิดนี้เป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ท่านมักจะอ้างอิงพระสูตรหนึ่ง ชื่อว่าอนาคตสูตร หรือบางทีก็เปรียบเปรยด้วยอุปมากองศึกอนากะ ที่เล่าถึงกลองศึกเก่าแก่ของกษัตริย์องค์หนึ่งนะคะ ที่พอหนังหน้ากลองมันขาดก็เอาหนังใหม่มาปะ พอริมหลุดหรือส่วนอื่นผุก็เอาไม้ใหม่มาซ่อมทำไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เนื้อไม้เดิมๆของกลองใบนั้นก็แทบจะไม่เหลืออยู่เลย เหลือแต่ของใหม่ที่นำมาซ่อมแซมแทนที่ไปหมด ท่านก็เลยเปรียบเทียบว่า การสร้างสิ่งที่เรียกว่าพุทธวจนปิฎกหรือการรวบรวมเฉพาะคำสอนที่ท่านเชื่อว่าเป็นพุทธวจนะแท้ๆเนี่ยก็เหมือนกับความพยายามที่จะรักษาส่วนที่เป็นเนื้อไม้เดิมของกลองเอาไว้ให้ได้นั่นเองค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ แต่ในมุมมองของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยล่ะครับ หรือฝ่ายเถรวาทกระแสหลักส่วนใหญ่ เขามองเรื่องอรรถกถาต่างออกไปอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายเถรวาทกระแสหลักซึ่งก็เป็นแนวทางที่ชาวพุทธไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดีนะคะ อรรถกถาเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่คัมภีร์ประกอบเฉยๆนะคะ แต่ถือเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆที่ช่วยไขความพระไตรปิฎกส่วนที่อาจจะเข้าใจยากให้มันกระจ่างขึ้น ลองนึกภาพดูนะคะว่า พระไตรปิฎกนี่บันทึกไว้ต้อง 2,500 กว่าปีแล้ว บริบททางสังคม ภาษา วัฒนธรรมมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก อรรถกถาเนี่ยแหละค่ะที่จะมาช่วยอธิบายคำศัพท์เฉพาะทางต่างๆ ช่วยให้ข้อมูลพื้นหลังทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอินเดียโบราณ หรือแม้แต่ความหมายแฝงที่อาจจะซ่อนอยู่ในพระสูตรบางเรื่องค่ะ อย่างท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์หรือท่านปอประยุตโต ซึ่งเป็นปราชญ์ทางพุทธศาสนาที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงนะคะ ท่านก็เคยชี้แจงไว้น่าสนใจมาก ท่านเปรียบเทียบว่าการที่เราแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยอรรถกถาเป็นเหมือนพจนานุกรม หรือเป็นคู่มือในการช่วยแปลและตีความหมาย ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเราไม่ยอมรับอรรถกถา แต่เราก็ยังอ่านพระไตรปิฎกฉบับแปลไทยอยู่สำเร็จรูปมากๆ ซึ่งในซองเครื่องปรุงของมะหมี่มันก็มีผงชูรสผสมอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่คมคาย ชัดเจนมากครับ แสดงว่ามันปฏิเสธได้ยากจริง ๆ ว่าอรรถกถามีอิทธิพลต่อความเข้าใจพระไตรปิฎกของเราในปัจจุบันนี้ แล้วนอกจากเรื่องอรรถกถา มีประเด็นขัดแย้งอื่น ๆ ที่สำคัญอีกไหมครับ
มีอีกเรื่องที่ดังมากๆ ไม่แพ้กันเลยค่ะ คือประเด็นเรื่องจำนวนสิกขาบท หรือศีลของพระภิกษุที่สวดกันในวันอุโบสถ ที่เรียกว่าปาฏิโมกข์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ เรื่องปาฏิโมกข์150 ข้อกับ 227 ข้อใช่ไหมครับ อันนี้ต่างกันยังไง แล้วทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นครับ
ใช่เลยค่ะ คือตามธรรมเนียมปฏิบัติของคณะสงฆ์ไทยเถรวาทกระแสหลักที่ทำกันมาตลอดนะคะ จะสวดปาฏิโมกข์ทั้งหมด 227 ข้อ ซึ่งข้อบัญญัติเหล่านี้รวบรวมอยู่ในพระวินัยปิฎกค่ะ แต่ทางวัดนาป่าพงเลือกที่จะสวดเพียง 150 ข้อ โดยท่านอ้างอิงเนื้อหาจากบางพระสูตรในสุตตันตปิฎกที่ระบุจำนวนสิกขาบทไว้เท่านี้ ซึ่งท่านก็เชื่อว่าเป็นจำนวนดั้งเดิมที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในตอนเริ่มค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงครับ การสวดต่างกันแบบนี้ มีผลกระทบอะไรตามมาบ้างครับ
ศ. 2553 วัดหนองป่าพงที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นวัดต้นสังกัดเดิมของพระคึกฤทธิ์ในสายพระป่าของหลวงปู่ชาสุภัทโทนะคะ ก็ได้มีประกาศออกมาตัดวัดนาป่าพงออกจากการเป็นวัดสาขาไปเลย และต่อมาในปี 2557 มหาเถรสมาคมหรือมส.ซึ่งก็เป็นองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยนะคะ ก็ได้มีมติชี้ขาดออกมาอย่างเป็นทางการเลยค่ะ โดยยืนยันให้คณะสงฆ์ไทยทุกวัดยังคงสวดปาฏิโมกข์ 227 ข้อตามเดิม โดยให้เหตุผลอ้างอิงจากหลักฐานในพระวินัยปิฎก การรับรองจากการทำสังคายนา หรือการรวบรวมตรวจทานพระธรรมวินัยครั้งสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ และยังมีการตีความคำว่าสาธิกัง สาธิกัง ที่ปรากฏอยู่ในพระสูตรที่ทางวัดนาป่าพงอ้างถึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วมีความหมายว่ายิ่งกว่าหรือเกินกว่า 150 ข้อ ไม่ใช่หมายความว่า 150 ข้อพอดี
อืม เข้าใจแล้วครับ คือฝ่ายหนึ่งก็อ้างอิงความในพระสูตรเป็นหลักเลย อีกฝ่ายก็อ้างอิงความในพระวินัย บวกกับการตีความตามธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมา งั้นก็แสดงว่ามันคือการปะทะกันของการตีความตัวบทจากคนละมุมมอง แล้วก็การให้น้ำหนักกับแหล่งข้อมูลที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจเมื่อเรามองภาพรวมตรงนี้นะคะ คือถึงแม้คำว่าพุทธวจนะเองจะมีความหมายที่ดีมากๆ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่การจำกัดความหมายของคำนี้ให้อยู่แค่สิ่งที่ปรากฏในพระสูตรบางส่วนเท่านั้น แล้วก็ปฏิเสธส่วนอื่นๆ ของพระไตรปิฎกอย่างเช่นพระอภิธรรม รวมไปถึงปฏิเสธคัมภีร์ที่ใช้อธิบายขยายความอย่างอรรถกถาด้วยเนี่ย มันก็ถือเป็นการตีความในลักษณะเฉพาะกลุ่มนะคะ ซึ่งแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญเลยจากความเข้าใจของชาวพุทธเถรวาทส่วนใหญ่ ที่มองว่าทั้งพระไตรปิฎก3ปิฎกคือวินัย สุตตันตะ อภิธรรม รวมไปถึงคัมภีร์อรรถกถาด้วย ล้วนมีความสำคัญสัมพันธ์กัน แล้วก็เกื้อหนุนกันในการทำความเข้าใจภาพรวมของพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ พอพูดถึงการท้าทายแนวทางเดิมๆแบบนี้ก็มีอีกท่านหนึ่งที่ถูกสังคมนำมาเปรียบเทียบกับพระคึกฤทธิ์อยู่บ่อยๆ เลยนะครับ ก็คือพระอาจารย์ต้นหรือพระทวีวัฒน์แห่งสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา ท่านนี้เป็นใคร มีเรื่องราวเป็นมายังไง แล้วมีอะไรที่เหมือนหรือต่างกับแนวทางพุทธวจนะบ้างครับ
ค่ะสำหรับพระอาจารย์ต้นหรือพระทวีวัฒน์จารุวโนนะคะ ข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อต่างๆเนี่ยระบุว่าท่านมีประวัติเคยบวชเรียนมาก่อน แล้วก็ลาสิกขาไป ก่อนที่จะกลับมาบวชใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาประกาศแนวทางที่เรียกว่าธรรมนาวา ซึ่งลักษณะเด่นมากๆของแนวทางนี้ก็คือ การต่อต้านหรือการไม่ยอมรับวัฒนธรรม ความเชื่อ หรือพิธีกรรมทางพุทธศาสนาแบบประเพณีนิยม ที่เราปฏิบัติกันทั่วไปหลายอย่างมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น การกราบไหว้บูชาพระพุทธรูป การทำบุญอุทิศส่วนกุศลด้วยการกรวดน้ำ การสวดมนต์ หรือแม้กระทั่งการนั่งสมาธิในรูปแบบที่พวกเราคุ้นเคยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เรื่องการทำนายทายทัก หรือการออกใบรับรองการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันกับลูกศิษย์ด้วยค่ะ
โห ดูเหมือนจะมีจุดยืนที่ท้าทายแนวทางกระแสหลักคล้ายๆกัน แต่เป็นคนละแง่มุมกันไปเลยนะครับ แล้วมีบทวิเคราะห์ไหนที่ชี้ให้เห็นความคล้ายคลึงกันที่ ชัดเจนกว่านี้ไหมครับ
มีบทวิเคราะห์หนึ่งที่น่าสนใจค่ะ มาจากท่านมหานรินทร์นรินโท ท่านได้ชี้ให้เห็นจุดร่วมบางอย่างที่ดูคล้ายกันนะคะ ระหว่างกรณีของพระคึกฤทธิ์กับพระอาจารย์ต้น แม้ว่ารายละเอียดคำสอนจะต่างกันมากก็ตาม คือ ข้อแรกคือการไม่ยอมรับสิ่งที่ถือเป็นมาตรฐานร่วมกัน อันนี้ท่านมหานรินทร์ใช้คำค่อนข้างแรงนะคะ คือท่านระบุว่าพระคึกฤทธิ์ไม่เอาอรรถกถาซึ่งเราคุยกันไปแล้ว ส่วนพระอาจารย์ต้นนั้นท่านมองว่าถึงขั้นไม่เอาพระไตรปิฎกเลย อันนี้ก็ต้องย้ำว่าเป็นการตีความของท่านมหานรินทร์เองนะคะ จากพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับหลักการหลายอย่างในพระไตรปิฎก ข้อ 2 คือกลยุทธ์เมื่อเผชิญปัญหา อีกจุดที่ท่านมหานรินทร์มองว่าคล้ายกัน คือเวลาที่ถูกวิจารณ์หรือมีข้อกล่าวหาเกิดขึ้นนะคะ ทั้งสองท่านดูเหมือนจะใช้กลยุทธ์คล้ายๆกัน คือพยายามเข้าหาบุคคล หรือสถาบันที่ได้รับการยอมรับนับถือในระดับสูง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง หรือใช้เป็นเกราะป้องกันตัว ยกตัวอย่างเช่น กรณีพระคึกฤทธิ์ที่มีภาพเข้าเฝ้าสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วงที่วัดปากน้ำนะคะ แล้วก็มีการนำภาพนั้นไปเผยแพร่ พร้อมข้อความที่ทำให้คนเข้าใจไปว่า ท่านสมเด็จสนับสนุนแนวทางพุทธวจน หรือกรณีของพระอาจารย์ต้นที่พยายามจะเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันค่ะ
อ๋อ เรื่องการพยายามเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อสร้างความชอบธรรมนี่น่าสนใจมากครับ แล้วกรณีของพระอาจารย์ต้นที่พยายามเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ผลเป็นยังไงบ้างครับสำเร็จไหมครับ
กรณีของพระอาจารย์ต้นนี่ชัดเจนเลยค่ะว่ากลยุทธ์นี้ไม่ประสบความสำเร็จเลย คือท่านได้เข้าเฝ้าจริงนะคะ แต่ว่าทางสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ท่านเตรียมพร้อมรับมืออย่างดีมากค่ะ มีการปฏิเสธ ไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพใด ๆ เลยในระหว่างการเข้าเฝ้าครั้งนั้น และที่สำคัญมากๆ คือ มีการบันทึกเสียงการสนทนาทั้งหมดเอาไว้ เป็นหลักฐานอย่างละเอียดเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห มีการบันทึกเสียงไว้ด้วย แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ก็พอหลังจากเข้าเฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พระอาจารย์ต้นท่านก็ได้โพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดียของท่าน อ้างถึงพระโอวาทที่ได้รับจากสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเนื้อหาที่โพสต์เนี่ยดูเหมือนว่าจะให้การสนับสนุน หรือรับรองแนวทางของท่าน แต่ปรากฏว่าเนื้อหาที่โพสต์นั้น มันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ทางสำนักเลขาได้บันทึกเสียงเอาไว้ค่ะ ทางสำนักเลขานุการก็เลยตัดสินใจเผยแพร่คลิปเสียง แล้วก็เทปถอดเสียงการสนทนาฉบับเต็มออกมาสู่สาธารณะเลย ซึ่งพอทุกคนได้ฟังก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่า พระโอวาทที่สมเด็จพระสังฆราชประทานให้นั้น มีเนื้อหาแตกต่างจากที่พระอาจารย์ต้นนำไปกล่าวอ้างอย่างสิ้นเชิงเลย แถมยังมีการนำภาพเก่าที่เคยถ่ายร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชในโอกาสอื่นก่อนหน้านี้มาใช้ประกอบโพสต์อีกด้วยทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิดและคิดว่าเป็นภาพจากการเข้าเฝ้าครั้งล่าสุดนี้ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นหลักฐานมัดตัวท่านไปเลย แล้วก็ทำให้ความพยายามที่จะใช้การเข้าเฝ้าครั้งนี้เป็นเหมือนยันกันผี หรือใช้สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองล้มเหลวไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
โอ้โห มีการตอบโต้กันด้วยข้อมูลแบบนี้เลย แสดงว่าทางสำนักเลขาท่านทันเกมมาก ๆ เลยนะครับ ถ้ามองในภาพรวม ถ้ามองในconnect this to the bigger picture ปรากฏการณ์แบบนี้มันสะท้อนอะไรในสังคมพุทธไทยเราได้บ้างครับ
ก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึง พลวัตของการช่วงชิงอำนาจเชิงสัญลักษณ์ หรือความพยายามในการสร้างความน่าเชื่อถือหรือ legitimacy ในแวดวงศาสนาได้นะคะ คือเมื่อมีกลุ่มหรือบุคคลที่นำเสนอแนวทางปฏิบัติ หรือคำสอนที่มันแตกต่างหรือถึงขั้นขัดแย้งกับแนวทางหลักที่คนส่วนใหญ่ยอมรับกันอยู่แล้วเนี่ย การได้รับการรับรอง หรืออย่างน้อยที่สุดคือการแสดงภาพความใกล้ชิดกับสถาบันหรือบุคคลที่เป็นศูนย์กลางอำนาจเดิม อย่างเช่น มหาเถรสมาคม หรือสมเด็จพระสังฆราช ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ถูกนำมาใช้ เพื่อสร้างการยอมรับ หรืออย่างน้อยก็ลดแรงเสียดทานจากสังคมนั่นเองค่ะ แต่กรณีของพระอาจารย์ต้นก็แสดงให้เห็นนะคะว่า กลยุทธ์นี้ก็ไม่ได้สำเร็จเสมอไป ถ้าหากสถาบันหลักมีการตอบโต้ด้วยข้อมูลที่โปร่งใสและทันท่วงทีค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่าปวดหัวแล้วก็สับสนจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนทั่วไปที่สนใจธรรมะ ในเว็บบอร์ดสนทนาธรรมต่าง ๆ นี่เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่รู้สึกสับสนมาก ๆ ตั้งคำถามกันเยอะเลยว่า ตกลงจะเชื่อแนวทางไหนดี จะยึดแนวปฏิบัติเดิมที่คุ้นเคยมาอย่างสายวัดป่าที่ปฏิบัติกันมานาน ก็รู้สึกติดขัด ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่มันถูกหรือผิดกันแน่ พอจะหันไปฟังแนวทางพุทธวจนะที่อ้างว่าตรงจากพระโอษฐ์เลยนะ ก็ดันไปเจอการถกเถียง การวิจารณ์ หรือบางทีก็ถึงขั้นการโจมตีแนวทางอื่น ๆ อีก มันทำให้วางใจไม่ถูกจริง ๆ ครับว่าจะเดินไปทางไหนดี
ใช่เลยค่ะ ความสับสนและความรู้สึกไม่สบายใจนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ มีเสียงสะท้อนและความเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ อย่างเช่น มีข้อสังเกตจากทางวัดป่าบุญญพลัง ที่มองว่าปัญหาที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคำว่าพุทธวจนะเองก็ได้นะคะ เพราะชาวพุทธทุกคนก็แน่นอนว่าต้องน้อมรับอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งสูงสุด แต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ทัศนคติและพฤติกรรมของคนบางกลุ่มมากกว่า ที่นำคำสอนนี้ไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดปัญหาค่ะ
พฤติกรรมแบบไหนครับที่เขามองว่าเป็นปัญหา
ที่เขาวิจารณ์กันก็อย่างเช่นนะคะหนึ่งคือการนำเสนอแนวคิดพุทธวจนะ ในลักษณะที่เหมือนไปตัดสินผู้อื่นว่าปฏิบัติผิด หรือมีความเข้าใจผิดไปหมด มีเพียงกลุ่มตนเท่านั้นที่เข้าใจถูก ซึ่งบางทีก็ใช้คำว่ากูถูกมึงผิด อะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งมันนำไปสู่การยัดเยียดความคิดเห็น แล้วก็สร้างความแตกแยกในหมู่ชาวพุทธด้วยกันเอง 2 คือ มีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง โจมตีครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือของสายอื่น ๆ หรือวิจารณ์ความเชื่อพิธีกรรมตามประเพณีที่มีมานาน อย่างเรื่องการสร้างโบสถ์ฝังลูกนิมิตว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องนอกรีต ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบความรู้สึกของผู้ที่ศรัทธาในแนวทางเดิมๆค่ะ 3 คือผลที่ตามมาก็คือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนขึ้น ทั้งในหมู่สงฆ์และฆราวาสทำให้บรรยากาศของการศึกษาธรรมะ กลายเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง หรืออย่างที่บางท่านว่าไว้คือเอาธรรมะมาทะเลาะกันเองนะคะ แล้วก็ 4 คือ นอกจากนี้ยังมีความกังวลเรื่องการยึดติดอยู่กับเฉพาะตัวบทแปลภาษาไทยมากเกินไป จนอาจจะละเลยนัยยะที่ลึกซึ้งกว่าตัวอักษร หรือขาดความเข้าใจในภูมิหลังทางภาษาและวัฒนธรรมของผู้แปลในอดีต รวมถึงการไม่ค่อยเปิดใจรับฟังคำอธิบายขยายความจากผู้รู้หรือครูบาอาจารย์ท่านอื่น ๆ ที่ท่านศึกษาคัมภีร์มาอย่างยาวนานด้วยค่ะ
ครับ ฟังเสียงวิจารณ์แล้วก็เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมถึงเกิดความสับสนกันมากขนาดนี้ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยนะครับว่า This raises an important question. แล้วในฐานะชาวพุทธ หรือผู้ที่สนใจศึกษาธรรมะเนี่ย เราควรจะวางท่าทีต่อพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถาอย่างไรดี ถึงจะเหมาะสม แล้วก็ไม่ตกไปอยู่ในวงวนของความขัดแย้งนี้ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มีบทความทางวิชาการชิ้นหนึ่ง ที่เผยแพร่ในวารสารออนไลน์นะคะ เขาให้ข้อเสนอที่น่าสนใจไว้ค่ะ เขาบอกว่าพระไตรปิฎกต้องศึกษา เพราะเป็นแม่บทหลักของคำสอน เป็นเหมือนธรรมนูญสูงสุดที่เราต้องรู้ ต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกัน อรรถกถาต้องสืบค้น คือให้ใช้เป็นเครื่องมือในการค้นคว้าทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ช่วยให้เห็นที่มาที่ไป ความหมายแฝง หรือความเชื่อมโยงต่างๆ ที่อาจจะไม่ปรากฏชัดในตัวบทพระไตรปิฎกเอง แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกหรืออรรถกถา ก็ไม่ควรด่วนปักใจเชื่อทันทีเพียงเพราะมีบันทึกไว้ในตำรา เราต้องใช้หลักกาลามสูตร หรือเกสปุตตสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เป็นแนวทางเสมอ คืออย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะฟังตามๆกันมา เพียงเพราะเป็นครูอาจารย์บอก หรือเพียงเพราะมีอยู่ในตำรา แต่ให้ใช้ปัญญาของเราเองนี่แหละค่ะ พิจารณาไตร่ตรอง สอบสวน ทดลองปฏิบัติดู จนเห็นผลด้วยตนเอง นอกจากนี้การทำความเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ของการสังคายนาแต่ละครั้ง พัฒนาการของคัมภีร์ในแต่ละยุคสมัย รวมถึงบริบททางสังคม วัฒนธรรม การเมืองในช่วงเวลาที่คัมภีร์นั้นๆ ถูกรวบรวมหรือตีความ อย่างเช่น ยุคพระเจ้าอโศกมหาราช ที่มีการส่งสมณทูตไปเผยแผ่ศาสนา มีการจารึกหลักธรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ในการช่วยให้เราตีความคำสอนอย่างรอบด้าน และสมเหตุสมผลมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่มองตัวอักษรแบบผิวเผินค่ะ
ครับ สรุปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นบททดสอบที่ท้าทายผู้ศึกษาธรรมะในยุคนี้อย่างมากเลยนะครับ ในการที่ต้องหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างการมีหลักยึดที่มั่นคงในคำสอนตามความเข้าใจของเราเอง กับการเปิดใจให้กว้างพอที่จะยอมรับความหลากหลายทางความคิด การตีความ และยอมรับความจริงที่ว่า ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคำสอนและคัมภีร์ทางพุทธศาสนานั้น มันมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มากทีเดียว
ใช่เลยค่ะ มันคือความท้าทายของการอยู่ในโลกยุคข้อมูลข่าวสารจริง ๆ นะคะ ที่เราเข้าถึงความรู้ได้ง่ายมาก ๆ เพียงแค่ปลายนิ้วคลิก แต่ในขณะเดียวกัน ข้อมูลเหล่านั้นมันก็มาพร้อมกับการตีความที่หลากหลาย แง่มุมที่แตกต่าง หรือแม้แต่ข้อมูลที่ขัดแย้งกันเองก็มีค่ะ
ครับ จากการที่เราได้สำรวจข้อมูลชุดนี้กันมาทั้งหมดก็ทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมตั้งแต่จุดเริ่มต้น แนวคิดหลักของพุทธวจนะที่นำโดยพระคึกฤทธิ์ประเด็นความขัดแย้งสำคัญโดยเฉพาะเรื่องการยอมรับหรือไม่ยอมรับอรรถกถา และก็จำนวนข้อปาฏิโมกข์ที่สวด รวมถึงได้เห็นการเปรียบเทียบกลยุทธ์บางอย่างกับกรณีของพระอาจารย์ต้นด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ ได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ นั่นก็คือความสับสนและความไม่แน่ใจของผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อได้นะคะ ว่าท่ามกลางความหลากหลายและความซับซ้อนของคำสอนทางพระพุทธศาสนาในปัจจุบันเนี่ย อะไรคือหลักยึด หรือเครื่องมือที่ผู้สนใจศึกษาธรรมะ ควรจะนำมาใช้ในการพิจารณา กลั่นกรอง และเลือกรับคำสอน เพื่อให้เราสามารถได้มาซึ่งปัญญาและความเข้าใจที่ถูกต้อง ตรงตามแก่นแท้ของหลักธรรมจริง ๆ โดยไม่หลงไปกับการตีความที่อาจจะสุดโต่งหรือนำไปสู่การสร้างความขัดแย้ง การแบ่งแยกในสังคมชาวพุทธกันเอง นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนคิดมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาร่วมกันเจาะลึกประเด็นที่ทั้งน่าสนใจ แล้วก็มีความละเอียดอ่อนนี้ไปด้วยกัน หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจข้อมูลครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ